ปัญหาเซลล์เก่งลาออกไม่อยู่กับท่าน ซ้ำร้ายแย่ไปกว่านั้นครับ ไปอยู่กับคู่แข่ง แย่งลูกค้าแย่งลูกค้าด้วยวิธีการทำลายชื่อเสียง โจมตี แม้มีสัญญาจ้างที่เขียนไว้ห้ามค้าแข่ง ผมถามความเป็นจริงท่านกล้าฟ้องหรือเปล่า และสัญญามันมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน ฟ้องไปการพิสูจน์ว่าจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ อันนี้ต้องมานั่งวางกลยุทธ์วางระบบกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดจะต้องไปกระทบกับลูกค้าท่าน ปัญหาของเซลล์ที่เก่งและไม่อยากอยู่กับท่าน เราต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุ เหตุใดเซลล์จึงไม่อยู่ ทำไมถึงจะอยู่ ไปที่ใหม่ผมว่าเขาน่าจะได้ offer มากกว่าเงินเดือนเพิ่มมากกว่า บางครั้งเสียดายนะครับ อีก 2 เดือนเองจะครบปีหรือจะสิ้นปีที่จะปรับเงินเดือน แต่เขาไปก่อนคำถามทำไมท่านต้องขึ้นเงินเดือน ปรับให้โบนัส ในทุกสิ้นปีหรือต้นปี เปลี่ยนครับคิดมุมมองใหม่ สร้างองค์กรให้อยากอยู่ สร้างองค์กรให้เซ็กซี่ สร้างระบบหัวหน้างานให้เซ็กซี่ ให้เซลล์อยากอยู่กับท่าน เพราะองค์กรท่านเซ็กซี่
ไม่พลาดสาระดีๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เรายังมีเทคนิคปิดการขายดีๆ อีกมากมาย ที่จะทำให้ท่านเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นกว่าเดิม จากการสัมมนาที่ท่านไม่ควรพลาด และพบกันนะครับ